I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เน้นที่ต้องการกว่าโรมาโน่เปิดเผยครับหงชื่นชมแข้งเสือใต้แต่มีอีกสองดีลที่สำคัญมากกว่า ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ ราชาข่าวการสกัดนักเตะก็มาเปิดเผยนะครับว่าลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีก ชื่นชมดาวเตะของบาเยิร์นมิวนิกแต่ตอนนี้พวกเขามีดีลที่สำคัญกว่าสองรายที่จะต้องจัดการก่อนนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ราชาขายข่าวการสแกนนักเตะเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจและชื่นชมต่อไรอัน สกาเฟนแบร์กกองกลางของบาเยิร์นมิวนิก แต่ยังมีการซื้อขายนักเตะที่สำคัญกว่าอีกสองรายในตอนนี้ทั้งนี้ในส่วนของดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์นั้นประสบกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโดยเขาไม่ลงเล่นมากเท่าไหร่นักที่ต้องการแต่ยังต้องรอดูกันต่อไปว่าหงส์แดงจะเป็นสโมสรที่ช่วยชีวิตเขาจากอาริอันอารีนาได้หรือไม่ โรมาโน่เขียนข่าวเอาไว้ในคอลัมน์ของตัวเองนะครับโดยอธิบายว่าหงส์แดงกำลังมุ่งมั่นไปที่เควินตูรามและมานูโกเน่ในฐานะเป้าหมายในตำแหน่งกองกลางแม้ว่าพวกเขาจะชื่นชมคุณภาพของไรอัน สกาเฟนแบร์กก็ตาม โรมาโน่ยังกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าการเจรจาจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ระหว่างคาเฟนแบร์กและบอร์ดบริหารของไบเยิร์นมิวนิกรวมถึงโทมัสทูเคิลเฮดโค้ชเพื่อชี้แจงสถานการณ์ของเขา โดยยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันดูเหมือนจะกระตือรือร้นที่จะรั้งตัวดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้เอาไว้กับทีมต่อไป ไรอัน สกาเฟนแบร์กถูกถามเกี่ยวกับความสนใจจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกและแน่นอนว่าเขาก็เปิดกว้างที่จะย้ายมาเพราะเขาต้องการลงเล่นมากกว่านี้โรมาโนอธิบาย ลิเวอร์พูลชื่นชมคาเฟนแบร์กอย่างแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้พวกเขาโฟกัสไปที่เคเฟนตูรามและมานูโกเน่สำหรับคาเฟนแบร์กตำแหน่งของไบเยิร์นมิวนิกมีความสำคัญเนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการขายคาเฟนแบร์กออกจากทีมแต่การพูดคุยระหว่างผู้เล่นกับสโมสรและผู้จัดการทีมโทมัสทูเคิลจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เพื่อชี้แจงสถานการณ์ ปัจจุบันนะครับเคเฟนตูรามมิดฟิลด์ของนีซกำลังปฏิบัติหน้าที่ในเกมระดับทีมชาติฝรั่งเศสในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี กับเพื่อนร่วมทีมที่ตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันอย่างมานูโกเน่และจากการรายงานข่าวของสื่อท้องถิ่นของฝรั่งเศสระบุว่าลิเวอร์พูลจะรอจนกว่าการแข่งขันจบลงก่อนโดยจะยื่นข้อเสนอสำหรับแข้งในวัย ยี่สิบสอง ปีเจ้าของความสูง หกฟุตสี่นิ้วประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร รายงานดังกล่าวยังกล่าวเสริมนะครับวันนี้จะไม่ปล่อยให้ตุลาม ด้วยค่าตัวที่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านยูโรหรือ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ส่วนหงแดงได้ระงับความสนใจในตัวของชองคราโตดิโบเพื่อนร่วมทีมของเขาเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายที่อายุน้อยกว่า โดยอายุ ยี่สิบสาม ปีโดยเอ็กโคนะครับรายงานก่อนหน้านี้ว่าตูรามอยู่ในระดับต้นๆที่สโมสรลิเวอร์พูลให้ความสนใจและเมื่อหลายวันก่อนแข้งรายนี้ก็ถูกแฟนบอลหงแดงจับได้ว่าไปกดไลค์ในอินสตาแกรมที่ยกย่องผลงานล่าสุดของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนในนามทีมชาติอังกฤษในขณะเดียวกันอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับกองหลังของลิเวอร์พูลและเป็นเพื่อนร่วมทีมชาติของตูรามและโกเน่ก็ได้ออกมาเชียร์ให้เขาย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์มาร่วมงานด้วยกันนะฮะ แดงเดือดเริ่มแล้วลิเวอร์พูลงัดแมนยูชิงตัวนิโคโลบาเลล่า แดงเดือดนอกสนาม สื่ออิตาเลียนนะครับเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดศึกชิงตัวนิโคโลบาเลล่ามิดฟิลด์ทีมอินเตอร์มิลาน โดยปีศาจแดงเป็นฝ่ายแสดงความสนใจติดต่อไปหาตัวนักเตะก่อนแต่หงแดงพร้อมจ่ายหนักเพื่อปาดหน้า กาเจต้าเดโลสปอร์ตนะครับรายงานนะครับซึ่งเป็นสื่ออิตาลีรายงานมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนว่านิโคโลบาเลล่าตกเป็นเป้าหมายของทั้งสองทีมคู่แค้นในศึกพรีเมียร์ลีกที่มือเอื้อนใจตรงกันกระหายที่จะดึงดาวเตะทีมชาติอิตาลีของงูใหญ่อินเตอร์มิลานไปเสริมทัพหลังประทับใจฝีเท้าของเขาที่พาต้นสกัดก็ถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับต่อกรณีดังกล่าวนะครับสื่ออิตาเลียนเปิดเผยว่าปีศาจแดงเป็นฝ่ายเปิดฉากทาบทามก่อนโดยมีสายโทรศัพท์โดยตรงจากโอลด์แทรฟฟอร์ดติดต่อไปถึงสโมสร ของศึกกัลโชเซียอิตาลีคืองูใหญ่อินเตอร์มิลานโดยอเลซานโดเบลทรามีเอเย่นของดาวเตะในวัยหกปีก็รับรู้อีกด้วย อย่างไรก็ตามนะครับมีการเปิดเผยว่าหงแดงนั้นซึ่งในตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินาจากไบรตันมาแล้วหนึ่งคน แล้วยังต้องการเสริมทัพในแดนกลางอีกและแม้จะถูกลือกับเกฟเฟนตูรามกับมานุโกเน่แต่มาโกบาซานีนะครับนักข่าวชาวเมืองปิซ่าของอิตาลีแฉว่าทีมจากเมอร์ซีไซด์พร้อมปาดหน้าคว้าตัวนิโคลาบาเรล่ามาร่วมทีมเช่นเดียวกันถึงขนาดยินดีที่จะค่าตัวสูงถึงเจ็ดสิบเจ็ดล้านปอนด์ราว สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทเนื่องจากงูใหญ่อินเตอร์มิลานตั้งราคาขายนักเตะที่ไม่ต่ำกว่าแตะหลัก แปดสิบ ล้านยูโรราว สามพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนิโคลบาเรล่าลงเล่นกับอินเตอร์มิลานทุกรวมรายการคือ ห้าสิบสอง นัดนะครับและยิงได้ เก้า ลูกบวกกับ สิบ แอสซิสต์มีสไตล์การเล่นที่เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลนั้นชื่นชอบมากโดยอันโตนิโอคอนเต้อดีตกุนซือทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานให้คำนิยามดาวเตะจอมบู๊ว่าเปรียบเสมือนกับนักรบนะฮะ ตอนนั้นเจอร์เก้นคล็อปเคยให้สัมภาษณ์ถึงนิโคโลบาเรล่ามาแล้วเช่นเดียวกันนะครับในช่วงที่คุมทีมลิเวอร์พูลสยบอินเตอร์มิลานในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมากผมชอบเขามากนะเขามีทุกอย่างที่คุณต้องการจากมิดฟิลด์เขาห้าวหาญมีเทคนิคที่ดีและวิ่งได้ไม่มีหยุดเขาเป็นนักเตะระดับท็อปนะฮะโอ้โห ก็มีโอกาสปาดนะครับท่านผู้ชม เล่นของแหลงทีมดังพรีเมียร์ลีกหวังกระชากตัวอดีตดาวยิงลิเวอร์พูลลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สองเขาไปไม่รอดกับไบเยิร์นมิวนิกนะครับซาดิโอมาเน่นะฮะอาจจะได้กลับพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมีนิวคาสเซิลรอคว้าตัวนะครับล่าสุดนะครับหลังจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับสามารถปิดดีลคว้าตัวซันโดโตนาลีนะฮะกองกลางทีมชาติอิตาลี มาจากทีมเอซีมิลานได้สำเร็จนะครับตอนนี้เดินหน้าที่จะคว้าตัว อดีตดาวยิงลิเวอร์พูลนะครับในตำแหน่งปีกซ้ายนั่นก็คือซาดิโอมาเน่ โดยล่าสุดนั้นนะครับโอ้โหก็เดินเรื่องยื่นเข้าซื้อแล้วนะครับโดยมีค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรนะครับตอนนี้นิวคาสเซิลสาลิกาดงที่ได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลุยอย่างเต็มที่เลยนะฮะรายงานว่ามาเน่นั้นก็ยืนยันนะครับว่า ไม่ย้ายออกจากเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนะครับโดยเขาต้องการที่จะ อยู่และสู้ต่อนะครับแต่รายงานระบุเพิ่มเติมว่าไบเยิร์นมิวนิกนั้นจะขายนะครับท่านผู้ชมก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะจบเช่นไรนะครับแต่นิวคาสเซิลมาแรงจริงๆนะฮะ ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ เข้าทางหงแดงลิเวอร์พูลมีลุ้นคว้าตัวแข้งสายบู๊ ตรงตามสเปคจึงคลับโดยค่าตัวลดถึงครึ่งราคานะฮะ สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเอาแล้วนะฮะมีลุ้นคว้านักเตะสายบู๊ตรงใจเจอร์เก้นคล็อปตรงสเปคหลังค่าตัวลดหนักมากเหลือเพียงแค่ครึ่งราคา รายงานจากสื่ออิตาลีนะฮะซึ่งเป็นสื่อสองสำนักเลยบอลลิเวอร์พูลนะครับทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกมีการคว้าตัวโซเฟียอัมราบัตกองกลางตัวตัดเกมทีมชาติโมร็อกโกชุดคว้าอันดับที่สี่ฟุตบอลโลกมาเสริมทัพหลังจากฟิออเรนติน่าทดสกัดในศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีเตรียมปล่อยตัวในราคารถกระหน่ำซัมเมอร์เซล ทางนี้ลิเวอร์พูลครับเน้นเสริมทัพกองกลางในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ต้องเสียเจมส์มิลเนอร์นาบีเกต้าเล็กออกเล็กเจมเลนที่หมดสัญญาไปรวมถึงอาตูเมโลก็กลับไปอยู่ตุดแล้วหลังหมดสัญญายืมตัวแต่ตอนนี้ก็เพิ่งได้แค่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ มาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเข้ามาเพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับ โดยทางด้านสื่อของเฟเรนเซ่วิโอลานะครับซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของฟิออเรนติน่าเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลพร้อมยื่นข้อเสนอ ที่ฟิออเรนติน่าต้องการนะครับเพื่อลุ้นคว้าตัวโซเฟียอัมราบัตที่มีสไตล์การเล่นที่ดุดันตามที่กุนซือเจอร์เก้นคล็อปต้องการเข้ามาเป็นตัวแทนของฟาบิโยที่เริ่มโรยลานะครับ ขณะที่ลากัจโชตาเดโลสปอร์ตสื่อของอิตาลีชื่อดังอีกสำนักก็เปิดเผยว่าค่าตัวล่าสุดของโซเฟียอัมราบัตลดถึงครึ่งราคาเลยนะฮะจากเดิมที่ฟิออเรนติน่ารองแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกตั้งเอาไว้สี่สิบล้านยูโรประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทตอนนี้เหลือมันแค่ยี่สิบล้านยูโรเท่านั้นประมาณเจ็ดร้อยหกสิบล้านบาท หรือก็ประมาณสิบเจ็ดล้านปอนด์เท่านั้นเองเนื่องจากมิดฟิลด์สายบู๊รายนี้เหลือสัญญากับฟิออเรนติน่าปีเดียวเท่านั้นนะครับ ทำให้ฟิออเรนติน่ากำลังต้องการเงินหมุนเวียนในสโมสรโดยด่วนตามการรายงานของแหล่งข่าวโดยพวกเขาอาจจะตัดสินใจขายโซเฟียอัมราบัตด้วยค่าตัวดังกล่าวเก่อนที่จะเสียไปแบบฟรีๆนะครับหากปล่อยให้หมดสัญญาซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลเลยนะครับที่นิยมชมชอบซื้อผู้เล่นที่มีฝีเท้าดีในราคาไม่แพงแต่ต้องแข่งขันกับนิวคาสเซิลบาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริดที่สนใจเช่นเดียวกันนะครับโอ้โห จิมมี่ คาร์ราเกอร์รับกังวลซาอุใช้เงินฮุบลูกหนัง จิมมี่ คาร์ราเกอร์นะครับอดีตนักเตะระดับตำนานของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ผันตัวเองมาเป็นผู้วิเคราะห์เกมลูกหนังของสกายสปอร์ตยอมรับว่ารู้สึกกังวลกับกลุ่มทุนซาอุดิอาระเบียที่ทุ่มเงินซื้อดาวดังไปเล่นในลีกของตัวเองชี้ว่าอาจเป็นการที่ต้องการครอบครองกีฬาดังทุกอย่างรวมถึงวงการฟุตบอลของกลุ่มทุนซาอุ กังวลแข้งไปซาอุจิมมี่ คาร์ราเกอร์นะครับอดีตนักเตะหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับที่ออกมาเป็นผู้วิเคราะห์เกมลูกหนังของสกายสปอร์ตยอมรับว่าเขารู้สึกกังวลนะครับหลังจากมีรายงานว่าเบร์นาร์โด ซิลวาจ่อย้ายทีมไปเล่นในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียตามแข้งคนดังคนอื่นที่กลุ่มทุนจากซาอุหรือกลุ่มทุนแห่งชาติของซาอุดิอาระเบีย พี ไอ เอฟ ทุ่มซื้อซื้อตัวผู้เล่นคิดว่าอาจเป็นการทำการครอบครองกีฬาทุกอย่างรวมทั้งวงการฟุตบอลของกลุ่มทุนซาอุ จิมมี่ คาร์ราเกอร์ยอมรับว่าเขากังวลเรื่องแบบนี้เป็นอย่างมากหลังมีรายงานข่าวเชื่อมโยงว่าเบร์นาร์โด ซิลวาสตาร์ทีมระเบิดสีฟ้าแมนซิตี้ มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสในวัย ยี่สิบแปด ปีจะย้ายไปเล่นในตะวันออกกลางอีกรายซึ่งเกิดขึ้นหลังจากแกรี่ เนวิลเรียกร้องให้พรีเมียร์ลีกตรวจสอบการโอนแข้งดังไปยังตะวันออกกลางจากข้อมูลของมาก้าของสเปนนะครับระบุว่าซิลวากำลังที่จะบรรลุข้อตกลงเพื่อเซ็นสัญญาย้ายจากยุโรปเข้าร่วมทีมซาอุตามคาริมเบนเซม่าเอ็นโกโลกองเต้และคริสเตียโนโรนัลโดไปลีกซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับจิมมี่ คาร์ราเกอร์กล่าวว่าเบร์นาร์โด ซิลวาอยู่ในช่วงพีคของเขาเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุโรปตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาผมไม่กังวลเกี่ยวกับลีกซาอุดิอาระเบียแต่รับสตาร์ดังในวัยระดับ สามสิบ ปีขึ้นไปและเป็นกังวลเล็กน้อยกับผู้เล่นระดับล่าง แต่ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับนักเตะแถวหน้ามันรู้สึกเหมือนกับเปลี่ยนเกมกลุ่มทุนซาอุเข้ามายึดครองกอล์ฟศึกมวยระดับโลกและตอนนี้พวกเขาก็ครอบครองฟุตบอล การล้างกีฬานี้จำเป็นต้องหยุดเจมี่ คาร์ราเกอร์กล่าวนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ